วัสดีครับกับผม Toze Channel ครับ กับ กินกับ Toze นะครับผม มาทานอาหารกันครับวันนี้ที่ร้านข้าวซอยบนฟ้าห้าม นะครับ สาขาไหนผมขอไม่บอกแล้วกันนะ โอเคแต่อร่อยแน่นอน เพราะว่าอันนี้มันจะมีแบบข้าวซอยแบบเป็นลูกชิ้น นะครับ ซึ่งน้อย เจ้านะที่จะทำข้าวซอยส่วนใหญ่ข้าวซอยเขาจะเป็นข้าวซอยไก่ใช่ไหม ข้าวซอยเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่ข้าวซอยลูกชิ้นด้วยแต่ว่าแล้วก็มีข้าวซอยหมูกรอบด้วยแต่ว่าผมมาไอ้สไตล์เกาเหลา เพราะว่า จะไม่มีเส้นสีเหลืองๆนี้เลยนะครับถ้ามีเส้นสีเหลืองๆเนี่ยเป็นข้าวซอยแต่ถ้ามาเกิดไม่มีเลยเนี่ย ล้วนๆโล่งๆน้ำแล้วก็มี เส้นกรอบๆเล็กน้อยเนี่ยใส่บางที่ก็ใส่บางที่ก็ไม่ใส่ นะครับอันนี้คือ เกาเหลาครับผม โอเคเดี๋ยวจะชิมสักน้ำสักหน่อยนะครับ หวานมันแล้วก็ เผ็ดปลาย นะครับตอนกินเข้าไปแรกๆน่าจะหวานมันพอกินเข้าไปเผ็ด นะครับ รับรองว่า เด็ดดวง แน่ๆนะครับ โอเคได้ผมขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า กับ Toze Channel กับรายการกินกับ Toze นะครับผม เป็นเมนูไหนอาหารไหนผมไม่บอกผมไว้ได้กิน2เมนูรวด ไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ